เพราะฉะนั้นวันนี้องค์แรกที่จะนำเสนอพระอัญญาโกณฑัญญะในหนังสือนี้มี เมื่อในหนังสือนี้มีจะไม่เทศตามหนังสือหนังสือให้ไปอ่านเอง จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มองเป็นประเด็นเอามาใช้ได้ นะคือพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย ในอดีตชาติท่านทำบุญมา มีสองประเด็นที่ทำบุญประเด็นแรก ก็คือได้ทำบุญ กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ถวายผ้าได้ถวายภัตตาหารแล้วก็เห็นได้ถวายไปถวายภัตตาหารได้ฟังเทศก่อนแล้วก็เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแต่งตั้งพระสาวกรูปหนึ่งให้เป็นผู้เลิศในการบรรลุธรรมก่อนกว่าใครทั้งหมด อันนี้ก็คือท่านเห็นแล้วโอ้ เราก็น่าจะเป็นอย่างนี้ได้บ้าง เอาละชาตินี้เรายังไม่ได้บรรลุเราจะสร้างสมบารมีเพื่อบรรลุเป็นพระสาวกรูปแรก ในพระศาสนา เมื่อตั้งจิตอย่างนี้ก็นิมนต์พระพุทธเจ้าไปฉันภัตตาหารพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จแล้วนะก็เราปรารถนางานใหญ่ ปรารถนาเป็นผู้บรรลุธรรมก่อนใครทั้งหมดต้องทำบุญให้ใหญ่ก็เลยนิมนต์พระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์ไปถวายภัตตาหารต่ออีก6วันเป็น7วัน พอวันที่7ครบแล้วก็นำเอาผ้าเนื้อดีมาถวายพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระสงฆ์แล้วก็ตั้งจิตปรารถนาขอให้เป็นผู้ได้รู้ธรรมะก่อนกว่าใครทั้งหมดในบรรดาสาวกทั้งปวง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปทุมุตตระพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรวจดูด้วยอนาคตังสยานว่ามีทางเป็นไปได้ไหม โอ้มีทางเป็นไปได้นับจากนี้ไปอีกแสนกัป ข้าบดีผู้นี้ จะได้บรรลุ เป็น ปฐมสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม นับจากนี้ไปอีกแสนกัปกัปหนึ่งก็คือโลกก่อตัวจนกระทั่งโลกแตกสลายเนาะ ก็บำเพ็ญบารมีมาเรื่อยๆจนมาถึงชาติหนึ่ง ในชาติ ที่มีน้องชายอยู่2คน ก็ได้เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วได้เจอพระวิปัสสีพุทธเจ้าก็อยากจะทำบุญทำกุศลเอาละฟังเทศน์ฟังธรรมก็เลื่อมใสอยากจะถวายทาน ก็ถวายทานเนื่องจากว่ากว่าจะได้ถวายทานกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยคือพระราชานะซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้เมื่อ ลูกชาย คนแรกได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าลูกชายคนที่สองก็ได้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาลูกของปุโรหิตก็ได้เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายพระราชาก็ยึดพระพุทธเจ้าเอาเป็นของตนไม่ให้ใครทำบุญให้ทานตลอด7ปีพระราชาขอทำบุญคนเดียวไม่มีให้ใครทำบุญจากนั้นประชาชนก็ขออนุญาตจนกระทั่งมาถึงคิว ครอบครัวของพระโกณฑัญญะในชาตินั้นก็ท่านชื่อว่ามหาการน้องชายชื่อว่าจุลการก็บอกกับน้องชายว่าเอ๊ะตอนนี้ครอบครัวเราได้คิวที่จะทำบุญทำทานกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเพราะนั้นพี่จะทำบุญและน้องชายก็บอกแล้วแต่พี่เถอะผมไม่ทำนานแล้วพี่จะทำอะไรก็ทำพี่ชายก็เลยนำเสนอข้าวในนาเนี่ยกำลังตั้งรวงแล้วก็สามารถจะเอานมข้าวเนี่ยมาทำทานได้ น้องชายก็คัดค้านอู้ถ้าอย่างนั้นข้าวก็เสียหายหมดนะไม่เห็นด้วยอ้าวถ้าไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรก็เลยแบ่งนาข้าวกันคนละครึ่งพอแบ่งคนละครึ่งเสร็จแล้วของน้องชายก็ยังไม่ทำเดี๋ยวก่อนของพี่ชายเนี่ยก็เอาไปทำในขณะที่ข้าวออกรวงได้ข้าวเป็นมีน้ำนมแล้วก็เอาน้ำนมข้าวมาทำบุญหลังจากนั้นเขาเอาไปทำข้าวเม่าได้ข้าวเม่ามาทำบุญข้าวแก่แล้วข้าวแก่มาทำบุญแล้วก็ข้าว ขึ้นลานแล้วเก็บเกี่ยวแล้วก็ตอนเก็บเกี่ยวใหม่ก็ไปทำบุญข้าวขึ้นลานก็เอาข้าวขึ้นลานไปทำบุญตอนทำขเน็ตข้าวก็เอาขเน็ตข้าวที่ได้จากตรงนั้นก็ไปทำบุญตอนที่นวดข้าวก็ได้ข้าวจากการนวดแล้วตรงนั้นไปทำบุญเรียกว่าเกี่ยวกับข้าวเนี่ยเกี่ยวกับนาเนี่ยเอาข้าวที่กำลังทำนาอยู่เนี่ยไปทำบุญถึง9ครั้งแล้วก็ปรารถนา ด้วยการที่ข้าพเจ้ากระทำสิ่งนี้ก่อนกว่าใครทั้งหมดขอให้ข้าพเจ้า ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนกว่าใครทั้งหมดในพระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้ก็คือในชาติต่อมาส่วนน้องชายก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ชายก็จะทำอะไรก็ตามอหังปฐมังอหังข้าพเจ้าปฐมังจะลงมือทำเป็นคนที่หนึ่ง พระอัญญาโกณฑัญญะวางแผนล่วงหน้าเตรียมล่วงหน้าเก็บข้อมูลหมดแล้วแล้วเวลาทำทำก่อนทำก่อนทำก่อนไม่ชักช้าเลยนะยุคนี้เราก็มีใครล่ะททททททไม่ใช่องค์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะ ทำทันที คือท่านเก็บข้อมูลมาได้หมดแล้วลงมือทำทันทีไม่ชักช้าไม่รีรอพอได้ข้อมูลเสร็จลงมือทำได้ข้อมูลเสร็จลงมือทำนั่นก็วิธีการของพระอัญญาโกณฑัญญะเพราะฉะนั้นท่านทำอะไรก็ตามท่านก็ปรารถนาขอให้ประสบความสำเร็จก่อนกว่าใครทั้งหมดในมนุษย์ในเทวดา ในการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอันยาวนาน91 กัป